ช่วงเที่ยวนี้มีสาระสนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จากตลาดคลองสวนร้อยปีเราจะไปต่อกันเลยที่โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลกับแกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำโดยวิ่งย้อนมาทางอำเภอบ้านโพเพียงสิบสี่กิโลเมตรก็ถึงแล้วครับ
มาถึงช่วงเที่ยวนี้มีสาระกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมวันนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาพบกับน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งพวกเขามีการรวมตัวร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่นะฮะจนทำให้พวกเขาได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งนี่ก็คือรางวัลที่น้องๆเขาได้รับแต่ว่าน้องๆกลุ่มนี้เขามีชื่อว่าอะไรไปพบพวกเขากันเลยครับ และตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมหมอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับน้องๆกลุ่มนี้แล้วครับผมสวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าชื่อกลุ่มมีชื่อว่าอะไรครับ
แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำครับ
โอ้โหชื่อเท่มากๆเลยนะครับผมอ่ะขอตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนครับ
ผมครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
น้องนัทนะครับผมอ่ะต้องถามน้องนัทนิดนึงนะครับว่าในกลุ่มเนี่ยมีการรวมตัวของกลุ่มได้ยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับการรวมตัวของกลุ่มเรานะครับ ก็คือว่า
อืม
เราจะมีค่ายครับค่ายสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนะครับ
อืมครับ
เราก็จะคัดสรรเด็กนักเรียนภายในโรงเรียนนะครับ เพื่อมาเป็นแกนนำหลักในการทำงานของพวกเราครับ
อืม อืมเกี่ยวกับการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวด สิ่งแวดล้อมครับ
อ่ะต้องถามนิดนึงนะครับก่อนที่จะมีการรวมตัวเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาครับ
ครับในพื้นที่ของเรานะครับ แต่เดิมเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเกษตรกรรมนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับได้มีโรงงานอุตสาหกรรมก่อตั้งขึ้นเป็นจำนวนมาก
ครับ อืม
จึงทำให้เกิด มีการปล่อยน้ำเสียลงในคลองอะไรครับ
อืมแสดงว่าพื้นที่เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ใช่พื้นที่เริ่มเปลี่ยน
อย่างเห็นได้ชัดเลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการรวมตัวกันขึ้นมานะครับกิจกรรมแรกๆที่น้องๆทำเนี่ยเริ่มเมื่อปีพศอะไรนะครับ
ใช่
ปีสองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือว่าเราได้ก่อตั้งโครงการนะครับ
อืม
แต่เราได้ได้ลงพื้นที่กับชุมชนในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากิจกรรมแรกๆที่ร่วมกับชุมชนเนี่ยคือกิจกรรมอะไรครับ
ครับผม กิจกรรมเฝ้าระวังตรวจสอบแม่น้ำคูคลอง
อืมก็คือจะมีเยาวชนนี่แสดงว่ามีกันมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหม
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่คือรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
ก็จะเป็นพี่ปาก็จะเป็นรุ่นที่รุ่นที่สาม
รุ่นสามค่ะ
รุ่นสาม
ครับ
ค่ะต่อจากรุ่นพี่เหมือนกันค่ะมาเป็น
ครับ
ครับ
ประธานรุ่นที่สามค่ะ
ครับแล้วก็มาน้องนัทรุ่นที่สี่
ครับ ไม่
ค่ะ
คือของผมก็จะเป็นรุ่นที่ห้าครับรุ่นที่สี่ตอนนี้ศึกษาอยู่ในระดับมหาลัย
อ๋อ ครับ อืมก็เป็นรุ่นที่ห้า
ครับ
นะครับผมกิจกรรมหลักๆเลยนะครับของกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับในปัจจุบัน
กิจกรรมของเราหลักๆนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับ แล้วก็จะมี
อืม
การปลูกป่าสร้างจิตสำนึกครับ
อืมอ่ะงั้นเดี๋ยวน้องๆพาพี่ไปลงพื้นที่หน่อยได้ไหมว่า
ได้
แนวทางการอนุรักษ์ของเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
โอเค
นะครับผมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมครับอ่ะงั้นไปกันเลยครับเอ้ยอย่าถามนิดนึงมีประกาศไหม
มีค่ะแปดริ้ว
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหเซ็ง ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมอื่นๆนะครับภายในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยที่เห็นอยู่ข้างหน้าของเรานี่คืออะไรครับน้องนัท
อันนี้ก็คือการทำลูกบอลชีวภาพหรือก็หรืออย่างก็คือ อี เอ็ม บอลนั่นเองครับ
อ๋อ อี เอ็ม บอล อี เอ็ม บอลนี่คือ อี เอ็ม บอลใช่ไหมช่วยในเรื่องของอะไรครับ
ครับผม ก็คือว่าช่วงในช่วยในเรื่องในบำบัดน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมมันช่วยยังไงอะครับ
ก็ โยนลงไปในน้ำครับ
อ่ะฮะแล้วทำให้น้ำ
เออไอ้ลูกบอลอันนี้ครับมันก็จะมีปฏิกิริยาแบบว่า ในนี้มันก็จะมีแบบพวกสารอาหาร อย่างเช่น มีน้ำหมักชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าน้ำหมักชีวภาพก็คือที่เราเห็นอยู่นี้
ครับผม
นะครับผมแล้วก็กากน้ำตาล
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
ดินร่วนครับ อันนี้ก็จะเป็นแกบ
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นลำครับลำตัวนี้ก็จะแบบว่าไปเป็นเหมือนว่าอาหารให้กับเจ้าจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักชีวภาพครับ
ครับ อ๋อ ครับ อืมก็คือไปช่วยให้น้ำมีออกซิเจนดีขึ้น อ๋ออันนี้คือสอนทำด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วไปใช้จริงๆด้วย
ครับผม
นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะมาเรียนรู้เราก็มีสูตรให้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือวิธีการทำอย่างง่ายๆคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งเป็นคลองที่น้องๆได้ดูแล
ครับผม
นะครับต้องถามนิดนึงครับเรามีการดูแลลำคลองสายนี้ยังไงบ้าง
การดูแลลำคลองสายนี้นะครับ เราก็จะช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็ช่วยกันบำบัดโดยการปา อี เอ็ม บอลที่เราทำกันนะครับ
อืมเอ๊ะต้องถามนิดนึงอย่างอย่างเงี้ยเรามีการตรวจสอบน้ำกันบ่อยมากน้อยขนาดไหนครับน้องนัท
ก็การตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับเราก็จะตรวจอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง
ครับ
ใช่ครับ เดือนละสองครั้งครับ
อืม
เราจะตรวจกันเป็นประจำทุกเดือนครับ
วิธีการตรวจสอบทำยังไงครับ
ก็การตรวจสอบของเรานะครับ เราก็จะตรวจผิวน้ำกลางน้ำแล้วก็
ก็ที่เราเห็นเนี่ยผิวน้ำ
ใต้น้ำครับ
กลางน้ำใต้น้ำ
ครับผมใต้น้ำก็คือว่าจะเป็นด้านล่างที่แบบว่า
อืม
เราจะดูว่าออกซิเจนใต้น้ำนี่มีเยอะเท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื มและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของหมอกกับน้องๆนี้นะครับก็คือคลองลาดขวางนะครับซึ่งเป็นคลองที่มีจุดเชื่อมต่อกับ
แม่น้ำบางปะกงครับ
แม่น้ำบางปะกงนะครับซึ่งที่ในช่วงต้นนะฮะที่น้องๆบอกว่าแม่น้ำสายนี้แหละที่มันเคยเน่าเสีย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับผมหลังจากที่กลุ่มน้องๆเนี่ยได้มาฟื้นฟูตั้งแต่ปี สี่เก้า เรียกได้ว่ามีกลุ่มเยาวชนเนี่ยหลายรุ่นเลยทีเดียว
ครับผม
ปัจจุบันคลองสายนี้เป็นยังไงบ้าง
คลองสายนี้ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แล้วก็ได้ทำให้ว่ามีชุมชนรอบข้างที่อยู่ติดแม่น้ำครับ
อืม
ได้ติดแม่น้ำลำคลองในสนใจมากขึ้นครับ ช่วยกันอนุรักษ์ ครับ ให้มันอยู่กับเรานานๆครับ
อืม ก็คือปัจจุบันเนี่ยคนที่อยู่รอบๆคลองก็คือให้ความสนใจในการร่วมกันอนุรักษ์กันมากขึ้นถามน้องต้นบ้างดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยคนในชุมชนให้ความร่วมมือในการอนุรักษ์อะไรบ้างครับ
ครับผม
ครับ ก็อย่างเช่นคนที่อยู่ริมคลองนะครับ ก็จะไม่ทิ้งขยะลงคลองครับ จากที่เคยทิ้งแล้วทำให้น้ำเน่าเนี่ย เห็นว่าน้ำเน่าแล้วก็เลยเริ่มช่วยๆกันเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงคลอง แล้วก็อย่างเช่นเอ่อวัชพืชริมคลองเนี่ยก็ช่วยกันตัดครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยเป็นการพัฒนาไปด้วยบรรเทาน้ำเสียไปด้วยครับ
อืม ก็เรียกว่าสายน้ำผืนนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับจนทำให้น้องๆกลุ่มนี้นะครับได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่
สิบ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้ประเภท
ครับผม
กลุ่มเยาวชนครับ
กลุ่มเยาวชนนะครับผมและนี่ก็คือรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทเยาวชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ กับน้องๆกลุ่ม
แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำครับ
แกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อมนักสืบสายน้ำครับ
ครับผมและวันนี้นะครับหมอก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเป็นอย่างสูงเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับทริปท่องเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราของเราในวันนี้กับตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีนะครับบอกได้คำเดียวว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่ามีความคลาสสิกมากๆเลยถ้าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะฮะคุณผู้ชมมีเวลาว่างแนะนำเลยครับตลาดเก่าคลองสวนร้อยปีเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมอยากไปเที่ยวอย่างแน่นอนและสำหรับทริปนี้นะครับหมอกเดินทางใช้ระยะทางเท่าไหร่สามารถตรวจสอบได้เลยครับ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของนายหมอก โดยเริ่มต้นพาไปเที่ยวกันที่ตลาดคลองสวนร้อยปี จากนั้นก็ไปหาความรู้ที่โรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลกับแกนนำเยาวชนนักรบสิ่งแวดล้อม นักสืบสายน้ำ รวมระยะในการเดินทางทั้งหมด โดยเดินทางไป เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ใช้น้ำมันไปเพียง แปด ลิตรเท่านั้นเองครับ
มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าช่วงเที่ยวนี้มีสาระนะครับที่หมอกพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆกลุ่มเยาวชนนักอนุรักษ์อยากถามคุณผู้ชมว่าน้องๆกลุ่มนี้มีชื่อกลุ่มว่าอะไรใครที่ทราบคำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะเสื้อสวยๆแบบนี้รอคุณผู้ชมอยู่ครับ ส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีก็ขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับยังไงพวกเราคนไทยสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สุดยอดเลยอ่ะอย่างนี้โยนสักสองลูกพอเนาะ
ครับผม
อ่า อ่ะอีกลูกนึง
จ๋ำ
นี่ ลูกอย่างเงี้ยเล็กเอาลูกนี้ดีกว่า เอาโยน เอา อี เอ็ม บอลโยน เขาก็เป็นเทคนิคการปลูก
ครับผม
โดยเฉพาะเลย
ครับผม
ครับผม
นะครับผมอ่ะแล้วนี่ไปแย่งช้างกินหรือเปล่า อันนี้ของรองนะฮะของหลักผมว่าเจ๊น่าจะอันนี้แหละ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ลืมแนะนำไป
อ่ะดูได้ ดูได้
อันนี้เป็นสินค้าขายดีที่สุดของในตลาดคลองสวนร้อยปี
อะไรครับ
นักท่องเที่ยวน้ำเต้าปูปลา
อ๋อไม่คืออันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาฝึกนะครับ
<laughs>
วิธีการทำฟาร์มปูฟาร์มปลานะฮะ